อ่ะเดี๋ยวแม่ปลดโซ่ให้ อุ้ยจะปลดได้ไหมเนี่ยโซ่เนี่ย ใช่ใช่ นี่ทองดีโดนหกล้อชนแล้ว ทองดีก็จะเหลือสามขาโอ้ยชกแม่ทำไม ทองดีเมื่อโดนหกล้อชน ก็จะเหลือสามขา ไม่ต้องเดินเยอะเจ็บขาอยู่ รู้แล้ว กายหน้าพ่ออีก โอ้เหลือสามขา เจ็บไหมทองดีเมื่อวานโดนรถชน เจ็บเปล่าเข็ดไหมออกถนนเข็ดไหม เข็ดไหมแม่บอกไม่ให้ออกถนน เข็ดยัง ฟังรู้เรื่องเปล่า ทองดีแม่บอกไม่ให้ออกไปบนถนนฟังรู้เรื่องเปล่า หืม เหลือสามขาแล้วเนี่ยทำไงเหลือสามขาแล้ว เหลือสามขาแล้วลูก โอ้น่าสงสาร ไปไหนอีกล่ะ สามขามันยังจะเที่ยวอีกหรือ?